เจอแล้วครับ
เจออะไร
นี่ไงก๋วยเตี๋ยวเนื้อ ตึ๋งโอชาก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋น
อ๋อเนี่ยเหรอตึงโอชา
เปิดมันอ่ะเอ้ยเปิด
อื้อหือ
จะมากินหลายรอบแล้ววะ
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นหมูตุ๋นเนาะ
เออมีข้าวมันไก่ด้วยวะ
เออ
ครบเครื่องครบเครื่อง
นู่นน่ะเหรอ
แสดงว่าร้านนี้มันต้องมีทีเด็ด มาให้เราเก็บอีกแล้ว
ไหนเขาให้จอดตรงไหนตรงนี้เลยเหรอ
นี่ไง เขามีลู่อยู่มีลู่อยู่ เฮ้ย3579ทุกช่องเลยนะ
เหรอ
แต่ยังไม่มาสักช่องรับรองอร่อยแน่ดู
<laughs>
โคตรหา เปิดหัวก็หาซะแล้ว
3579เหรอ
ยังไม่มาสักช่อง
เออ
รับรองอร่อยแน่ เนี่ยแหละ
ช่องบอยชาแนลมาเกาะ
เดี๋ยวช่องเราเนี่ยมาก่อน
ไป
ไปดีกว่าครับ
ลอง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 
ต้องลองครับงานนี้
นี่มีข้าวมันไก่
มีข้าวมันไก่มี
เทียม
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
โอ้โห
แบบนี้ต้องมีทีเด็ด ป้ายเขาซีดไปหน่อยนะมันจะมองไม่ค่อยชัด เอาเป็นไงหม้อเลยว่ะ
เอาเป็นหม้อเหรอ หม้อไฟ
ห้องแอร์หน่อย ดูเป็น นี่เป็นหม้อไฟด้วยไหมครับ
นี่ค่ะ มีหมูมีเนื้อค่ะ
มีหมูเนื้อ
เอาเนื้อไง
เอาเนื้อหม้อไฟดีกว่า
หม้อไฟ
เอาเนื้อหม้อไฟครับ
แต่ทุกอย่างนะคะ
ทุกอย่างป้าบอยทุกอย่าง
ทุกอย่างไม่เอาเครื่องเอา
ไม่เอาเครื่องในเนาะ
เครื่องในพวกอะไรนะ
มันจะมีไส้มีปอกมีเอ็นแก้วมีของกระด้นค่ะ
ม้าม
เอามาลองก็ได้
อ่า
ลองหน่อย
เอ็นแก้วนุ่มเด็ก
ใช่เอ็นแก้ว ตรงนี้ตรงนี้บอย
อันนี้ดีกว่า
แสงดีแสงดี
กลิ่นหอม กลิ่นเนื้อหอมเลย
เอ้าเธอไม่สั่งก๋วยเตี๋ยวเหรอ
ก็เดี๋ยวข้าวไง อยากจะกินหม้อไฟดูมั่ง
เออ
เปลี่ยนมั่งหรือว่าจะเราไปสั่งเส้นลวกได้วะก็ได้นะ
ไม่น่าจะมีนะ
ไม่น่าจะมี
ข้าวมันไก่ก็น่ากินอ่ะ
หรือจะเอาข้าวมันไก่ดูสักชามไหม
เออเดี๋ยว
นะ
สั่งข้าวมันไก่มากินด้วย
ข้าวมันไก่กับหม้อไฟมันจะเข้ากันดี
อืม
ก็มี มาแล้ว อ่ะแล้วก็ข้าวเปล่ามาจานหนึ่งแล้วก็ข้าวมันไก่จานหนึ่ง
โอเค
อ่ะจัดซะหน่อย
น่ากินมาก
ก็มาแล้วเอาละ
แต่รอก่อนเนาะ
ไปรอ โอ้โห ตามคำเรียกร้อง เนื้อหม้อไฟ
อื้อหือเยอะมากเลยว่ะ
โอ้โหอย่างเยอะนะ
จะกินหมดไหมอ่ะ
ไม่หมดก็ห่อ เขาบอกไม่หมดก็ห่อ เยอะจริง
อืม
ไม่ต้องพูด ไม่ต้องพูดเยอะดีกว่า
ไม่ต้องพูดเยอะ
ไม่ต้องพูดเยอะ ลงมือ บอกเลยว่า
อันนี้เราสั่งแบบว่ารวมมาเนาะ
แค่น้ำซุป ก็โดนเจ็บ ให้ลองนี้ก่อนดีกว่า เอ็น เขาบอกเอ็นจะนุ่มมาก นุ่มจริงว่ะ
นุ่มไหม
นุ่ม เป็นไง เจอของดีเขาให้แล้วเจอของดีเขาให้แล้ว
ขอลองน้ำซุปดิ ลองดิ
มันต้องปรุงวะเลยวะ ใช่ไหม กินแบบนี้มันต้องปรุงได้ป่ะ
ปรุงดิ
นะขอปรุงของตัวเองนะ ใส่น้ำปลา
หวานหวานเนาะ หอมหอม ปรุงไปเลย อ๋อจะปรุงใส่นั้นเหรอ
เดี๋ยวหอมว่ะ
ไม่ปรุงใส่นี่เหรอ อ๋อให้ปรุงใส่
ปรุงราดเนื้อสิ
ฮะ
มันก็เสียรสชาติเดี๋ยวนะ
อ๋อเหรอ
สูตรใครสูตรมัน
อ๋อ
สูตรใครสูตรมัน
อืม เหรอ
เนี่ย
อืม
ต้องคนด้วย
บ้าก็ใส่ไปได้น้ำมันจะได้อร่อยน้ำมันจะได้แบบว่ารสชาติดีแบบว่า
ไม่ สูตรใครสูตรมันจ้ะ
ใช่เหรอ
ใช่ครับเขามีถ้วยแบ่งมาให้แล้วไงครับ เดี๋ยวผมปรุงไปรสชาติเปลี่ยนเนี่ยทำไงอะ
อืม
เพราะผมเน้นความเผ็ดอยู่แล้วไง ต้องมีน้ำตาลหน่อยนะ
ใช่
เอานะ ขอซัดกับข้าวนะ นี่นะ นี่ราดเลยนะ
นอนเลย
ราดเลยนะ
ชิมยัง อืม อืม เค็มปีเลย
โอ้โหน้ำร้อน
จิ้มฉันอะ อืมแต่พอแล้วอร่อย
ๆเฮ้ยเยอะเนี่ย
มาก
เต็มอ่ะ
ฮะ เขามีข้าวมันไก่ด้วยนะบอย ลองมา
ข้าวมันไก่อ่ะ
อืม
เดี๋ยวจะลองหน่อยเพราะเราสั่งไปแล้ว
อืม อร่อยอ่ะ
นี่ดู
อืม
ราดด้วย
อันนั้นเขาเรียกอะไร
เครื่องไหน ลองหน่อยกัน
ปกติไม่ค่อยกินไม่ใช่หรอข้างในอะ
ปกติไม่กินนะ แต่เอาหน่อย
อ๋อสักหน่อย เดี๋ยวลองสิ
โอ้โห รสน้ำร้อนๆนี่ใช่อ่ะ เดี๋ยวลองข้าวมันไก่นะ
ได้
เราน้ำซุปข้าวมันไก่ของเขาหน่อย
อร่อยน้ำซุปข้าวมันไก่ อร่อยไหม
ไหนขอลองข้าวมันไก่หน่อย
อืมร้อน
นี่เขามีข้าวมันไก่ด้วยนะ ดูเนื้อดิ
น้ำจิ้มเขาโอเคนะ
ได้เลยวะ
อืม
เดี๋ยว ต้องลอง
อืม อร่อย
เออว่ะ น้ำจิ้มเขาดีนะ
ร้อนแล้วอ่ะ อันนี้น่าจะร้อนไม่เลิกนะ มันเป็นเตาถ่าน ฮะ
ร้อนตลอดก็เตาถ่านอ่ะ
เออ อื้อหือ เยอะมาก
น้ำซุปโคตรดีเลยว่ะ ลองเนื้อเลยนะ
เยอะ อื้อหือ
ดูเนื้อดิ
เนื้อเลย
เนื้อตุ๋น เนื้อก็ไม่เหนียวอ่ะ
ไม่เหนียวอืม เมื่อกี้กินเอ็นแก้วไปก็ไม่เหนียว ตอนแรกนึกว่า
น้ำอย่างร้อน
หมูด้วยนะ
จะสั่งเนื้อไป
อืม
นี่ให้เยอะว่ะไม่รู้หม้อเท่าไหร่ว่ะ
แน่นมากอ่ะ
เออ แน่นจริง
จะบอกว่าเครื่องแน่นมาก
เครื่องอย่างแน่นอ่ะ ก็เขาบอกแล้วว่า
บอกว่า
มีทุกช่อง แต่ยังไม่มาสักช่อง
ที่ร้านอะไรนะ ตึงโภชนาเหรอ
ใช่ ตึงโภชนาใช่ไหม
อืม อร่อยอะ
เออบางคนเขากินหม้อไฟแบบนี้เยอะนะ
เยอะมันเยอะมากเลยนะ มันเยอะเกิน
โอ้โหน้ำอย่างร้อน
เราก็เป็นแบบประเภทแบบ กินไม่จุอ่ะ
กินไม่จุด้วย แต่อยากลองให้เพื่อนๆดู
เออ
ว่าหม้อไฟเป็นยังไง เผื่อใครอยากมากินหม้อไฟอ่ะ
อืม มันเป็นร้อนดีเนาะ
โอ้ ไม่ดีได้ไงดูถ่านเนี่ย
โห ร้อนไม่เลิก อืม
ร้อนมาก
โอ้โห
แล้วอย่างเนื้อไก่เขาก็ดีเนี่ย
มันเลย
ข้าวมันไก่เขาก็ดีนะ
อืม ข้าวมันไก่น้ำจิ้มเขาก็ใช้ได้นะ
ให้มาเป็นแบบชิ้นใหญ่ๆเลย
อืม
ครบอ่ะ
น้ำซุปเขาก็ดีนะ
แต่อยากจะลองแบบ ถ้าลองเป็นก๋วยเตี๋ยวก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะ
ใช่ ก็มีเส้นไง
ไม่ใช่ถ้าเราปรุงของเราแบบเนี้ย
อ๋อ อันนี้เรากินแบบไม่ปรุงเนาะเราปรุงใส่ถ้วยเล็ก
เออปรุงตัวนี่ นี่ไงผักอยู่ข้างล่างนี่ไง
อ๋อ อืม
โอ้โห เยอะจริง
<laughs> ดูครับเพื่อนๆเยอะมากอือหือ
3 คนได้อะเนี่ย นะ
สามคนไม่รู้จะหมดหรือเปล่า
หม้อเดียวนี้ได้ประมาณ
อืม
3-4 คนได้อยู่นะ
เดี๋ยวลองเนื้อก่อนอืม ใส่น้ำจิ้มรสชาติที่เรา
โหดูความร้อนของควันเนี่ย
ใช่
ไม่ร้อนได้ไงครับ ถ่านนะ
อือหือกินไม่ได้เหรอ
มีลวกอ่ะ
ต้องคายออก
ต้องคายอ่ะ
ร้อนมาก มันร้อนไม่เลิกเลยเหรอ
ดูเดี๋ยวให้ทานมากี่ก้อนนะ โอ้โหร้อนจริง
ปกติถ้าเกิดเป็นหม้อไฟเขาใช้ถ่านแบบนี้หรือใช้เป็นแอลกอฮอล์วะ
แอลกอฮอล์มันร้อนแป๊บเดียว
นั่นปกติแล้วอะ
แต่นี่มันร้อนเรื่อย
เนี่ยถ้าเป็นร้านอื่นเขาใช้อะไร
ๆดูเนื้อตุ๋นเนี่ย
ฉันนึกว่าหมูสามชั้น
มีชั้นของเนื้อด้วยนะเนี่ย
อืมอืม
เนื้อเนี่ยดู
อืมอืม
มีความมัน
ตอนแรกนึกว่าหมู
ละลายในปาก ยิ่งสดยิ่งร้อน
ร้อนมาก อืม
โอ้โห
ควันท่วม
ควันท่วม
ลูกชิ้นเขาก็ให้เยอะนะ
หม้อนี้ 3-4 คนได้อยู่
ประมาณ 5-6 ลูก 5 ลูก6 ลูกอ่ะชิ้น
เดี๋ยวลองชิมหน่อยนะ
อร่อย ร้อนเลยอ่ะ โอ้ยิ่งเดือดเลยคนนี้
ยิ่งเดือด ลิ้นเริ่มทำงานด้านๆแล้วโดนความร้อนของหม้อเข้าไป
ร้อนว่ะ
โอ้
กินยาก อืม
เฮ้ย รวมๆแล้วกลิ่นแบบนี้หอมเลยนะหอมมีเสน่ห์นะ
มีเสน่ห์มีเสน่ห์ อร่อยเลย อืม
ชอบตรงเนื้อไม่ เหนียวอ่ะ
อือฮึ
โอ้ ควัน
เดือดปุดๆอ่ะ โอ้ให้เพื่อนเห็น ความร้อนของหม้อ เดือดมาก
หม้อไฟของจริง
เดือดไม่เลิก
เดี๋ยวไม่เลิก ยิ่งสดยิ่งเพลิน อร่อย อร่อย ต้องมีเสียงหน่อย ไม่ได้เราต้องปล่อยควันออกปากมั่งเพราะมันร้อน ลองเอ็นไปแล้วเอ็นอ่ะ
หมดแล้ว
นี่ไง
นี่ไงเนี่ยเอาเลยฉันลองไปแล้วอันเบลเลอร์เลย
เอ็นนี่เอ็นนี่ก็ นี่ดูเอ็น เขาบอกว่าเอ็น นุ่มมาก
เอ็นแก้ว
คุกหน่อย
นี่อะไรอ่ะบอย
ไม่รู้ว่ะต้องลอง
ลองไหม
มาขนาดนี้แล้วต้องลอง
เฮ้ยแต่มันเปื่อยหมดเลยนะ มันคล้ายๆเอ็นเลยว่ะ
แต่เราไม่ค่อยชอบกินเครื่องในนะแต่กินเครื่องในเขาแล้วไม่โอเลยนะ
อืม อืมมันร้อนอ่ะ
เนี่ย ไส้อะ
เออ
โอ้โห
ดีดี
แค่ลิ้นดุนๆก็ละลายแล้ว รวมๆแล้วมีเสน่ห์
อืม
แบบนี้ เป็นแนวก๋วยเตี๋ยวเนื้อเนี่ย
ฮะ
เป็นแนวเป็นเนื้อตุ๋นเนี่ย
เออใช่
เต็ม5เท่าไหร่ ไหน ลองอธิบายให้ฟังหน่อย
ให้สี่เพราะมันร้อนเกินกินไม่ได้
เสีย
อืมมันร้อนไป
ไม่ชอบความร้อน เอาไป 4.5
อืม
มันรวมๆแล้วมันมีเสน่ห์ เก็บอีก5เอาให้เพื่อนมากินแล้วเผื่อจะให้คะแนนเต็ม
เออ
หรือยังไงก็ไม่รู้ต้องลอง แต่บอกเลยว่า แม่งเด็ดอะ
อร่อยอร่อย
ผ่านอะ ถือว่าสอบผ่านอะ เจอหม้อนี้เข้าไปอะบอกเลยว่า สะดุ้ง
ร้อน
สะดุ้งต้องมาลองเอง
อืม
มันคำไก่ด้วย
ฟันท่วม
ต้องมาลอง
อยากให้เพื่อนๆมาลอง
เชื่อนะ
ถึง
ถึงโฆษณา เส้นแถวของเก้า
เหรอ
บางพีเส้นของเก้า
มีห้องแอร์ด้วยนะ
ออก อยู่ในห้องแอร์สบาย กินร้อนๆนี่แอร์โอ้ย
ใช่
ช่วยได้อยู่ ของจริงว่ะ
ข้าวมันไก่เขาก็อร่อย อืม
สอบผ่าน
ผ่านผ่านผ่าน
เลย เจอเรา EP หน้าดีกว่า
อยากให้เพื่อนๆมาลองเนาะ
ต้องมาลองเองดีกว่า
ไว้แวะมากันนะถ้าเกิดใครผ่านแถวนี้
ผ่านแถวนี้ก็ต้องมาลองเอา
อืมใช่ ว่ามันร้อนจริงไหม
ว่ามันเด็ดจริงหรือเปล่า
อร่อยจริงไหม
ใส่เนื้อห้ามพลาดบอกแล้วใส่เนื้อว่าห้ามพลาด
อืม
ต้องมาลอง
โอเค
ไป
งั้นเดี๋ยวเราจะเก็บงานละ
เดี๋ยวเราจะเก็บงานแล้ว ไว้เจอเรา EP หน้า ว่าเราจะไปกินที่ไหน EP นี้แค่นี้นะครับเจอกันครับไปครับ
โอเค